เอาบทลงโทษของเรานะครับ อันดับรังท้าย2อันดับใช่ไหมเอา2อันดับเลยป่ะ
ใช่ สองอันดับสองอันดับเลยครับ
2อันดับเลยเหรอ
ใครที่อยู่หลังท้ายสองอันดับนะครับคะแนนจะต้องร้องเพลงเพลงอะไรนะ
เพลงนก
โน่นเนี่ยนกเขาคู
นกเขา พี่กิต
ได้สอง
เมื่อกี้ พี่กิตได้อีกสองใช่ไหมครับ
ศูนย์
ใช่ครับ
ได้อีกสองพี่เบิร์ดพี่โ
เขาได้สี่
เบิร์ดได้สามรวมเป็นสี่ผมได้ศูนย์นี่รวมเป็นสองพี่ไม้อะ
รวมแล้วเป็นสี่ เอะ
ได้หนึ่งปะ
ตอนแรก ได้3เมื่อกี้ได้1เป็น4
หนึ่งเป็นสี่
อ้าว
สี่กับสี่สองกับสองโอ้
จีจีเลยค่ะ
นี่มันต้องร้องเพลงเลยนี่โอ้ my god
พี่จะเอาอย่างมัน
ไม่นึกเลย ไม่นึกเลยว่าจะมีวันนี้ โน่นน่ะนกเขาคูจุก จุกครูนกมันเฝ้าคูหาชูมัน
ขอเกิดขอทำเสียงหวานช่างน่าสงสารนกอะไรใจข้า
โอ้ย เสียงแหลมมาก ก็พี่ปักใจไฟรักรัน เจ้าอย่างนี้เห็นใจเมตตา
นกมันรักกันรักมันก็มีแต่จ้าจ้า ไม่มีมารยาเสมือนร้อยลิ้นคนพรำ
ดวงใจเอ่ยลง นี่เฉลยเอ่ยคำ
พูดไปแล้วต้องจ
พูดไปแล้วพี่จำไม่ต้องพูดซ้ำดวงใจ
ำพี่อย่าเป็นเหมือนเช่นนกแก
พี่ไม่เป็นเหมือนเช่นนกแก้
้ว พูดแจ้วแจ้วเรื่อยไป
ว ออกจากปากพี่ไป
ขอให้ออกจากใจ
รู้สึกใจ ตรงกัน
แต่ใคร
ไหนใคร
โน่นไงโพนี่ในพุ่มไม้ใหญ่
โพนี่อะไรนกเขาคู่มัน
เสียงใคร
ไหนกัน
เสียงนั้น
โอ้นกมันพอรักคำพันปฏิสัมพันธ์รักกันไงเรา
ไม่รู้
เอาเลยดูเอา พี่เห็นมันเฝ้าหยอกเย้าต่อกัน
พี่ต้องเอามัน
พี่จะเอามันไม่เปลี่ยนแปรผันเลยเอ่ย
หมดการชีวิตกู <laughs> ต้องมาร้องเพลงเสียงแหลมแหลม
พี่อย่าเป็นเหมือนเช่นนกแก้ว
พี่ไม่ใช่สบู่นกแก
พูดแจ้วแจ้วเรื่อยไป
้ว ออกจากปากพี่ไป
ขอให้ออกจากใจ
มีเบียกกับใจ ตรงกัน
นี่ใคร
ไหนใคร
นู่นไงโพนี่ในพุ่มไม้ใหญ่
โอ้นี่อีกแล้วบอกว่านกเขาคู่มัน
เสียงใคร
ไหนกัน
เสียงนั้น
อ๋อนกมันพอรักคำพันฟ้าโอ้ยท่อนนี้ร้องไม่ได้อีกแล้วไงเล่า
ใหญ่
พี่เห็นมันเฝ้ายอกเย้าต่อกัน
พี่ต้องเอามัน
พี่จะเอามัน ไม่เปลี่ยนแปรผันเลยเอ่ย เฮ็ดเทลูกคอ โอ้กว่าจะจบ